ใครมีสีส้มไหมเอ๊ะใครเอาสีส้มไหม
วางเลยวางเลยวางสีเอาสีอะไร ไม่ อันนี้วาง ไม่นะสาม
เขาเล่นอันไหนกันแน่อันสามไหมคะ
มาเดี๋ยวสีส้มอีก
อ่ะวางก่อน
อาตีวางมั่งให้ตีมั่ง
สี
สีเหลืองเอาให้เหมือนกับในภาพ
มีวางวาง
ไม่เราจะเอาสีเหลือง
วางเลยวางเลยใช่ไหมใช่ใช่ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ด้านนี้
ไม่แย่งกันสลับกันวาง
สีเขียวไม่มี สีแดงอ๋อ สีแดงมี
ตาใคร ใช่เปล่า ไม่ใช่ เสร็จไหมคะ เก่งมาก เดี๋ยวขอดูซิ ดูหน่อย โอเค เยี่ยมมากเลย